สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เขารักเราบ้างไหม ตั้งจิตอธิษฐาน แล้วมาเลือกไพ่กองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ กองที่หนึ่งกระดิ่งสีชมพู กองที่สองกระดิ่งสีทอง และกองที่สามกระดิ่งสีเงินค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เขารักเราบ้างไหม มาดูคำเฉลยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกระดิ่งสีชมพูกันนะคะ การทำนายไพ่แบบ Pick a Card จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวม แบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจมีทั้งตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง หากต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์กันมาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เขารักเราบ้างไหม เก้าไม้เท้า ห้าไม้เท้า หนึ่งถ้วย เดี๋ยวเราดูหน้าไพ่ทั้งหมดก่อนนะคะ แปดดาบ Hermit เขาบอกว่าความรักทุกอย่างมันมีเงื่อนไขนะคะ มีอุปสรรค มีปัญหา King ดาบ สองไม้เท้า อัศวินเหรียญ และสองดาบ สามถ้วย การเฉลิมฉลอง เก้าดาบ อุปสรรคปัญหา สามเหรียญ ความเพียรพยายาม การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สองเหรียญ ความรู้สึกที่มันสับสน หนึ่งเหรียญ สิ่งที่เขาปรารถนาหรือความตั้งใจ ไพ่พระ Judgment ปัญหาหรือว่าสิ่งที่มัน ทุกข์ทรมาน สิบดาบ การจบสิ้น อัศวินเหรียญ เขารักเรามั้งไหม คืออดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีงามสำหรับความรักของคุณและเขา แต่ในปัจจุบันนี้ความรู้สึกต่างๆมันได้เปลี่ยนไป อุปสรรคปัญหาที่มันมีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นแปดดาบ เก้าดาบ สิบดาบก็ตาม ความรู้สึกดีๆที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ต้องบอกว่าเขาเคยรักคุณ เขาเคยมีความรู้สึกดีๆกับคุณ แต่นะในวันนี้เนี่ยเขาเหมือนหมดใจหรือว่าถอดใจจากอุปสรรคหรือปัญหาที่เจอ เพราะว่ามันไม่มีไพ่ถ้วยหรือไพ่ความรักความสมหวังขึ้นมา มีเพียงแค่สามถ้วยคือการเฉลิมฉลองอดีตที่ผ่านมานะคะ เคยมีความรู้สึกที่ดี เคยมีความรักให้กัน แต่ในปัจจุบันน่ะ มันเหมือนแบบหมดเยื่อใยกันแล้วอะนะคะ เราลองมาดูพลังงานในตัวคุณกันบ้าง สำหรับพลังงานในตัวคุณนะคะ เด็กถ้วย คุณยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่ The Empress ยังเฝ้ารอ ยังตั้งตาคอย Devil แม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันเป็นปัญหาโลกแตก มันเป็นปัญหารักซ้อนรักแทรกเก้าเหรียญ แม้ว่าคุณจะโดดเดี่ยวเดียวดายแค่ไหน แต่คุณก็ยังรอคอยคนที่คุณรัก Chariot ตัวแทนของเขา เก้าเหรียญ คุณนึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันมา The Moon ความเหงา ความเศร้า ความคิดถึง ความร้าวรานหัวใจ สองถ้วย คุณยังคงมีความหวังว่าเขาจะกลับมา เพื่อมาเป็นคู่กับคุณ มันคือพลังงานภายในจิตใจของคุณ ที่คุณยังคงมีความรู้สึกดีๆ ให้กับเขา หกไม้เท้า คุณยังคงเฝ้ารอความหวังว่าเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ สิบถ้วยความสมหวัง แปดเหรียญ สิ่งที่คุณก่อร่างสร้างตัวมาร่วมกันกับเขา ห้าดาบ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เก้าถ้วยความเพ้อฝัน การจินตนาการ ทำแพลน คุณยังต้องการอยากขอโอกาสนั้นกลับมา เจ็ดดาบ การทำอะไรหลบๆซ่อนๆ เด็กดาบ ความทรนง ความมีอีโก้ในตัวเอง ราชินีเหรียญ การนั่งเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งที่คุณรัก รอวันที่เขาจะกลับมา แต่ด้วยพลังงานของตัวเขาเอง ตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะหมดใจ เสียความรู้สึก เสียใจให้กับความรักที่มันผ่านมาแล้ว ถามว่าเขาเคยรักคุณไหม แน่นอนว่าเขาเคยรักคุณแน่นอน แต่ว่าในความรักของเขาณวันนี้เนี่ยมันได้จบสิ้นไปแล้ว ยังมีแต่เพียงคุณเท่านั้นที่ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะสานต่อความรักครั้งนี้ ให้มันไปต่อได้ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะคิดได้ฝ่ายเดียวแล้วก็ทำได้ฝ่ายเดียว หากอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ร่วมมือกันกับคุณ นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์มันได้จบลง สิบดาบ ความสัมพันธ์ได้จบสิ้นลงแล้ว เขารักเราบ้างไหมต้องบอกว่าเขาแค่เคยรักเรา แต่ในปัจจุบันเขาดูหมดเยื่อใยจากเราไปแล้วนะคะ เรามาดูไพ่สรุปกันดีกว่าว่าเขารักเราบ้างไหม สิบดาบจบสิ้นค่ะ มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกในความทรงจำที่ผ่านมา แปดถ้วยสิ่งที่เฝ้ารอคอย Justice ทุกอย่างมันได้จบลงแล้ว Hermit เป็นช่วงเวลาที่ได้มาใช้วิบากกรรมกันนะคะ เมื่อได้ใช้กันไปหมดแล้วมันก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป เด็กถ้วย ความรักก็เหมือนเล่นขายของนั่นเอง แปดไม้เท้า ความพยายาม คุณและเขาก็ได้เคยพยายามที่จะ สร้างมันขึ้นมาใหม่ เริ่มต้นมันขึ้นมาใหม่ แต่ที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณทั้งสองเพียรพยายามน่ะ มันได้จบสิ้นอย่างถาวร อาจจะเป็นได้เพียงคนเคยรักกัน แต่ในปัจจุบันแล้วมันหมดสิ้นเยื่อใยกันแล้วนะคะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่หนึ่งนะคะ เขารักเราบ้างไหม ต้องบอกว่าเคยรักและหมดเยื่อใยกันไปแล้วนะคะสำหรับไพ่กองนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ว่าเรายังมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆในชีวิตใหม่ในวันต่อๆไป หากคุณยังเชื่อในความรัก ความรักไม่ได้สูญหายไปไหนนะคะ ยังรอเวลาและรอจังหวะที่จะกลับมา อาจจะใช่เขาคนนั้นหรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์กันมาได้นะคะ ถ้าเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เขารักเราบ้างไหมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองกระดิ่งสีทอง เรามาฟังคำทำนายกันนะคะ การทำนายแบบไพ่ Pick a Card จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมแบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจมีทั้งที่ตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง หากต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์กันมาได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าเขารักเราบ้างไหมเก้าเหรียญความเหงา ความโดดเดี่ยว Temperance ความคิดถึงนะคะนึกถึงอดีตสิ่งที่ผ่านมาหกไม้เท้า ตัวแทนของเขาเจ็ดดาบ การทำอะไรลับๆล่อๆ Chariot ตัวแทนของเขาสองถ้วย ความรัก ความหวัง เด็กดาบ ราชินีเหรียญสิบถ้วย <clears throat> ตัวเขาเองยังคงมีความรู้สึกดีๆกับคุณ ยังวาดหวังถึงเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกับคุณ Devil ถึงแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหา หรืออาจจะมีเรื่องของลักซ้อนลักแทรก มีบุคคลที่สามแต่ตัวเขาเองก็ได้ผ่านเรื่องราวอันเลวร้ายนั้นมาแล้ว เขายังมีความรู้สึกว่าเขายังเหลือคุณเป็นที่พึ่งทางใจ คุณคือคนที่เขาคิดว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตด้วย ผิดหวังในหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมาในชีวิตเขาเนี่ย เขาได้คุณเป็นแรงบันดาลใจ Magician นะคะ เป็นที่ปรึกษาเป็นแรงบันดาลใจ ห้าดาบ อุปสรรคปัญหา แปดเหรียญ การก่อร่างสร้างตัวนะคะ อุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็บอกว่าเขามีคุณเนี่ยที่เป็นเหมือนเพื่อนเหมือนคนที่แบบคอยแก้ไขหรือให้คำแนะนำกับเขา ให้เขาได้ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหานั้นไปได้ เรามาดูพลังงานในตัวของคุณกันบ้างนะคะว่าพลังงานในตัวของคุณเนี่ยคิดอย่างไรและเป็นอย่างไรนะคะ เขารักเราบ้างไหมอ่าสองถ้วยขึ้นมาเหมือนกันเลย ทั้งคุณและเขาต่างมีใจที่ตรงกันแนบแน่นนะคะ เป็นคนที่มี sixth sense มีสัมผัสพิเศษ คุณและเขาต่างก็รู้ว่าคิดถึงซึ่งกันและกันนะคะ ยังคงมีความเหนียวแน่น มีความหนักแน่น การไปไปมามาตัดไม่ขาดสิบดาบ อุปสรรคปัญหานะคะ สิ่งที่ทำให้ต้องแยกจากกันหนึ่งเหรียญแต่ความมั่นคงในจิตใจเก้าดาบ เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกปวดเศียรเวียนเกล้านะคะ มีความรู้สึกว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานี้ไปได้อย่างไรสามเหรียญการภาวนาการถือศีลอัศวินเหรียญตัวแทนของเขา Judgment เรื่องราวปัญหาที่มันยืดเยื้อคาราคาซังสองไม้เท้า อุปสรรคปัญหาที่มี มันเป็นช่วงเวลาของการอาจจะต้องอยู่นิ่งๆ แล้วคิดทบทวนสามถ้วยการเฉลิมฉลอง ราชาดาบ ความเด็ดเดี่ยว ความเด็ดขาด ความมั่นคงเก้าไม้เท้า สิ่งที่ยึดมั่นเอาไว้ นั่นคือตัวเขานั่นเอง ตัวแทนของเขา ราชาถ้วย ความรักที่เขามีต่อคุณ Strength ตัวคุณเอง ก็คิดว่าสามารถที่จะ control เขาได้สองดาบ การรอฟังข่าวหนึ่งถ้วย ความสมหวังในความรัก เขา ยังรักเราอยู่ แต่อาจจะเป็นรักที่ไม่ได้แสดงออก หรือยังไม่มีความชัดเจนเท่าที่ควร ยังมีความคลุมเครืออยู่ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาเองก็ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคมาก็เยอะ แต่เขาก็มีคุณเนี่ยเป็นเสมือนอะไรที่แบบคอยเยียวยาคอยรักษาจิตใจทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณหนึ่งถ้วยตัวแทนของเขานะคะ แล้วก็ตัวแทนของคุณ คือเขายอมที่จะให้คุณเป็นผู้นำในชีวิตของเขาได้ ถ้ามันจะทำให้คุณและเขาสามารถเดินต่อไปได้ เขาจะรักเราบ้างไหม ต้องบอกว่าต้นทุนเดิมของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่รักคุณอยู่แล้ว แต่อาจจะต้องเจอปัญหาหลายๆอย่าง ที่ทำให้แบบอาจจะต้องคิดเยอะคิดหนัก แต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากางกั้นความรักที่เขามีต่อคุณได้ เพราะว่าเขาก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาโดยการที่อาจจะอธิบายปัญหานั้นๆเนี่ยให้คุณได้รับฟัง แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานั้น เรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ เขาจะรักเราบ้างไหม เก้าดาบ มันยังเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตก สิบถ้วย ความสมหวัง กว่าจะผ่านอุปสรรคปัญหามาได้ ไม่ใช่น้อยเลย จึงจะพบกับความสมหวังของชีวิต ถึงจะได้ขึ้นมาเป็นพระราชาตัวจริง ฉะนั้นแล้วเนี่ยปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคลุมเครือกับตัวคุณเอง ความคิดของคุณเองเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้ สี่ถ้วย ความรักความคิดถึงที่มันมีต่อกัน มันเป็นความรู้สึกที่ยังเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจ ทั้งคุณและเขาถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่เขาเองก็ยังรักคุณนะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอ ยังมีความรู้สึกที่อยากจะกลับมาหาคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณก็คือผู้หญิงที่โชคดี ที่เขาก็ไม่ได้ห่างหายไปไหน เขายังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอ แล้วก็ยังคงหวังว่าคุณและเขาจะได้กลับมาเคียงคู่ความรักกันเหมือนอย่างเดิม สามดาบ คุณและเขาสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้ สองดาบ ชัยชนะสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่รอคอย เอ็มเพสความสมหวัง และการเป็นคนรักที่เป็นตัวจริงของเขานั่นเอง ก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองก็ขอแสดงความยินดีนะคะว่าอุปสรรคปัญหาไม่สามารถที่จะทำลายอะไรพวกคุณได้ อุปสรรคปัญหาทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกลับยิ่งทำให้คุณอ่ะรักกันมากขึ้น เห็นใจกันมากขึ้น และคอยดูแลคอยเยียวยาหัวใจให้แก่กัน ก็ขอแสดงความดีใจแล้วก็เพิ่มพลังบวกให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่สองกันด้วยนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์กันมาได้ แต่หากฟังแล้วถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามกระดิ่งสีเงินค่ะมาฟังคำทำนายพร้อมๆกันนะคะ เขารักเราบ้างไหม การทำนายแบบไพ่ Pick a Card จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวม แบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจมีทั้งที่ตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง หากต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถ add ไลน์กันมาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เขารักเราบ้างไหม ไพ่ใบแรกออกมาก็สามดาบเลยค่ะ ใบที่สอง สามเหรียญ ทั้งรักทั้งเจ็บนะคะ อัศวินเหรียญ ตัวแทนของเขาแปดถ้วย ปัญหาต่างๆที่ต้องใช้เวลาในการคลี่คลาย สิบดาบ การจบสิ้นเรื่องราวต่างๆ ทุกอย่างล้วนกลายเป็นอดีตไปแล้ว The Sun การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ความหวัง Tower ความผิดหวัง Lover ความรักต้องบอกว่าทั้งรักทั้งเจ็บค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณนะ แต่เขาอาจจะฝ่าฟันปัญหาหรือแรงกดดันต่างๆ ไม่ได้ Judgment การประกาศผล เขายังคงรักคุณอยู่เสมอ แม้ว่าความรักของเขาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะมันมีตัวแปรที่เป็นมือที่สาม สามดาบไพ่ราชินีจันทร์นะคะ มันเป็นการบ่งบอกถึงการมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตของคู่คุณ ตัวแทนของคุณหนึ่งดาบ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยว ต่อให้คุณทั้งสองรักกัน แต่ปัญหาที่แก้ไม่ตกก็คือปัญหาเรื่องรักซ้อนรักแทรก มันเหมือนต่อให้รักกันแค่ไหน แต่ตัวก็อยู่ไกล มันยากเกินไปที่จะแก้ปัญหาหรือว่าการจะกลับมาอยู่ด้วยกันได้ ตัวเขาเองก็เสมือนถูกครอบงำนะคะ ปัญหาต่างๆมืดแปดด้าน ไม่สามารถที่จะก้าวผ่าน เรื่องราวหรือว่าอุปสรรคเพื่อที่จะมาหาคุณได้ แต่ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณค่ะ เป็นความรักที่ไม่ได้ต้องการสิ่งใด เป็นความรักที่รักจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้อยู่ด้วย แต่เขาก็เลือกที่จะรักคุณ เขาได้มอบหัวใจของเขาให้กับคุณไปแล้ว คราวนี้เราลองมาดูพลังงานของตัวคุณกันบ้างนะคะ ว่าพลังงานในตัวคุณเนี่ยเป็นอย่างไร หกดาบ คุณเองก็พยายามหลีกหนีปัญหา เพื่อที่จะออกไปตั้งหลัก อัศวินดาบตัวแทนของเขา ราชาดาบ The Death การจบสิ้นทุกเรื่องราวทุกปัญหา สามดาบ รักสามเศร้า Hermit มันเป็นวิบากที่ต้องชดใช้กรรมต่อกัน แปดดาบ ปัญหาที่คุณสองคนเนี่ยก็มีความรู้สึกอึดอัดกดดัน หกถ้วย ความรักคนรักเก่า มันต้องใช้เวลาอันยาวนานกว่าที่คุณทั้งสองจะได้กลับมารักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตัวเขาเองตอนนี้เขาต้องระมัดระวังตัวเอง เขากลายเป็นคนที่มีครอบครัวไปแล้ว สถานะของเขาเปลี่ยนจากสถานะโสดกลายเป็นสถานะที่มีครอบครัว ถึงแม้ว่าต่อให้ในวันนี้เขาจะยังรักคุณมากแค่ไหน Chariot ตัวแทนของเขา ราชินีไม้เท้า ตัวแทนของคุณ จะบอกว่าคุณและเขาเป็นคู่กันไหม มันก็ไม่ใช่ แต่มันก็ไม่ผิดถ้าจะบอกว่ามันใช่ แต่ในสภาวะปัจจุบันจริงๆแล้วเนี่ย ตัวเขาเองต้องกลับไปแก้ปัญหาในเรื่องราวที่เขาก่อขึ้น เขาจึงยังต้องชดใช้วิบากกรรม สิ่งที่เขาเริ่มแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นด้วยตัวเขาเอง ทำให้คุณเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่ต้องนั่งรอ แล้วก็อยากจะหลบหลีปัญหาที่มันเกิดขึ้นมากกว่าที่จะเลือกจะเผชิญหน้ากับปัญหานั้น เรามาดูไพ่สรุปกันนะคะว่าเขารักเราบ้างไหม เพราะไพ่บอกอยู่แล้วว่าเขารักคุณมาก แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อมันเกิดเรื่องรักซ้อนรักแทรก การที่เขาจะกลับมาหาคุณได้นั้น มันก็ต้องเอาคนของเขาหรือมือที่สามพ่วงท้ายมาด้วย ซึ่งอย่างไรแล้วเนี่ยความรักของคุณและเขามันก็จะไม่ไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อกันได้ เพราะมันเป็นความรักที่เจ็บปวดทุกข์ทรมานใจด้วยกันทั้งคู่ ต่างคนต่างรู้อยู่เต็มอกว่ารักกัน แต่ทั้งสองคนก็ไม่สามารถที่จะครอบครองกันได้ มันเป็นรักที่เจ็บปวด รักที่ลืมไม่ลง มาดูไพ่สรุปกันนะคะ ว่าเขารักเราบ้างไหม ห้าไม้เท้า อุปสรรคปัญหาที่มันมีเข้ามามันมากมายเหลือเกิน สิบดาบ ความเจ็บป่วย ความเสียใจ ความผิดหวังต่างๆ Justice ทุกเรื่องราวมันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แปดถ้วย ถึงแม้ว่าจะมีความหวังต่อกันเพียงใดก็ตาม เด็กถ้วย มันก็เป็นเพียงความรู้สึกที่ชดเชยให้เกิดขึ้นกับตัวเอง Hermit แต่มันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหา ในสภาวะของความเป็นจริงได้ อัศวินไม้เท้า ตัวแทนของเขา ตัวเขาเองอะยังรักคุณอยู่นะ แต่ว่าเขาต้องกลับไปแก้ปัญหาที่เขาสร้างขึ้นก่อขึ้นมาด้วยตัวเขาเอง นั่นก็คือการมีมือที่สามหรือบุคคลที่สาม ซึ่งมันก็ยากต่อการที่จะได้รับการยอมรับจากสังคม จากครอบครัวของเขา หรือจากเพื่อนฝูง จากครอบครัวของคุณเองด้วย มันเหมือนกับว่าคุณและเขาเนี่ยศีลไม่เสมอกันละ ตัวเขาเองไปมีคนอื่นแล้ว แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาขึ้น จนมันต้องกลายเป็นครอบครัวกับคนอื่นไปแล้ว จึงไม่สามารถที่จะวนเวียนหรือกลับมาหาคุณได้ เพียงแต่ว่าทั้งสองเนี่ยยังรู้ซึ้งแก่กันว่าในใจลึกๆแล้วอ่ะมีความรักให้แก่กัน สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณอาจจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้ ถ้าคุณได้ลองเปิดใจที่จะได้คุยหรือได้ลองคบหากับใครดูนะคะ มันไม่ได้ถึงกับว่ามันจะเป็นรักครั้งสุดท้าย หรือคุณจะไม่เจอใครอีก เพราะว่าประสบการณ์ในครั้งนี้มันก็จะสอนให้คุณเนี่ยเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ระมัดระวัง ในเรื่องของคนรักของตัวเองได้มากขึ้น ก็สำหรับใครที่แวะผ่านเข้ามาและได้มาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์แม่หมอกันมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ